ติวสอบปลายภาคเทอมหนึ่งของม หก นะคะ เริ่มจากคำว่าสูทคือ西服蛇衬衫รองเท้า 皮鞋รองเท้าหนังนะคะ 皮鞋โรงอาหารคืออะไรไปดูมา หอพักคืออะไรไปดูมา โบสถ์คือ หลี่ถาง โรงยิมคืออะไรไปดูมา สนามกีฬาคืออะไรไปดูมานะคะ ออกตามนี้หมดเลยนะทุกคน แต่ให้ไปหาข้อมูลเองบ้างนิดนึงนะคะ ห้องเรียนคือเจียวชื่อ ห้องสมุด图书馆图书馆เลี้ยวซ้าย คืออะไรไปดูมา เอาจริง keyword มันไม่ได้ยากเลยทุกคน keyword คือซ้าย keyword คือขวา keyword คือใต้ keyword คือเหนือ ไม่ว่ามันจะพูดอะไรเพ้อเจ้อมาข้างหน้าก็แล้วแต่ จะพูดว่าเลี้ยว จะพูดว่าตรงไปอะไร ไม่ต้องไปแคร์นะคะ ซ้ายคืออะไรอ่ะมาดู บนเหนือล่างใต้ ซ้ายตก ขวาออก เหนือคือเป่ยนะคะ ใต้คือหนาน ตะวันตกคือซี ตะวันออกคือตง อ่ะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ keyword ให้มาอะไร ก็ตอบไปตามนั้น สมมุติเขาเพอเจอร์มาว่าตรงไปทิศใต้ ดูแค่ใต้อย่างเดียว ใต้อย่างเดียว ใต้คือหนาน เลือก choice ที่มีคำว่าหนานค่ะ จบ เพอเจอร์อะไรมา พูดว่าทิศเหนือ keyword คือเป่ย เลือก choice ที่มีคำว่าเป่ยค่ะ อ่ะ คราวนี้มาดูซ้ายขวานะคะ ซ้ายคือ จั่วหรือโย่จำได้ไหม จั่วนะคะ ขวาคือโย่ เทคนิคการจำก็คือจำว่าเราจะใช้มือขวาเอาไว้แรปเปอร์นะคะ มือขวาโยโย่เนาะ เพราะฉะนั้นเพอเจอร์อะไรมาก็แล้วแต่ จะพูดเลี้ยวอะไรก็แล้วแต่ ดูแค่คำว่าซ้าย ซ้ายคือจั่ว เอาจั่วมาตอบจบ เพอเจอร์อะไรมาก็แล้วแต่มีคำว่าขวา เอาขวามาตอบคือโย่จบ so easy so easy มากนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูหน้านี้กันมานะคะ เกี่ยวกับวิชาต่างๆที่เราเคยสอบที่เราเคยเรียนไปเนาะ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ เราก็จะพูดว่า英语จีนก็คือจงเหวิน จงเหวินก็ได้หรือว่าฮั่นหยู่ก็ได้นะคะ ต่อมาเลขก็คือสู้เฉดนตรีอินเย่ ประวัติศาสตร์ลี่สือ เด็กผู้หญิงคือ女孩女孩เด็กผู้ชายหนานหาย พละศึกษาถี่ยี่ ฉลาดชงหมิง ดวงตาเหยียนซิง เมื่อวานโจเทียน ต่างประเทศว่ายหยู่ เธอชอบเรียนวิชาอะไร keyword ก็คือเธอชอบ อ่ะ สมมุติเราได้แค่นี้ คำว่าเธอชอบ你喜欢นะคะ เลือก choice ที่มีคำว่า你喜欢ที่แปลว่าเธอชอบ แค่นั้นจบ ไม่ต้องเพ้อเจ้อ จมูกโด่ง ปีจื่อเก้าเก้าเต๋อที่เราเคยสอบไป ปีจื่อเก้าเก้าเต๋อ ทั้งสูงทั้งผอม keyword คือคำว่า สูง keyword คือคำว่าผอมนะคะ โย่กาว โย่โช อ้วนนิดหน่อย อ้วนคืออะไร keyword คืออ้วน อ้วนคือพ่าง เนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ เขาให้ประโยคมาว่า对不起请问从这到体育馆怎么走แปลคำไหนได้มั่ง เอาแค่นี้ ในประโยคนี้แปลคำไหนได้มั่ง 体育馆ใช่ไหม ที่เราคุ้นเคย 体育馆โรงยิม เพราะฉะนั้นหา choice ที่มีคำว่าโรงยิม จบ แค่อะไรล่ะ ดูแค่ keyword นะคะ จบ อ่ะ มปลายคือ高中生高中生แค่เนี้ย